แต้มแรกครับ
นี่แหละไปอยู่ครับตกตกตกมาเลย
กำลังตัวสวย โอ้ยมืด
แสงสว่างอาจจะน้อยหน่อยนะครับผม ปากกำมังนะครับ มาพร้อมถุงขยะนะครับผมแต้มแรกครับ ร่อนแห้วแล้วครับวันนี้ ตะโกกครับผมแต้มสองครับ สามทุ่มยี่สิบห้าครับผม มาได้ตอนนั้น มีตะโกกใหญ่เว้ย เอาเอาเอาไอ้นี่ออกเอาออก ตะโกกใหญ่นะครับผม กินดึงลอกลั่นเลยนะครับ ผมนอนอยู่นะครับ เนี่ย นอนแล้วก็ลงเบ็ดทิ้งไว้นะครับมีแต่โคลนเลยนะครับน้ำลงเยอะนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเช้าค่อยมาดูนะครับ สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายตกปลาเลยนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาเน้นเรื่องการตกปลานะครับผม วันนี้มาพักผ่อนกางเต็นท์ แล้วก็ตกปลาด้วยนะครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายักษ์ปาร์คนะครับผม เป็นสถานที่กางเต็นท์ตกปลานะครับผมเหมาะมากนะครับผมสำหรับมาพักผ่อนนะครับผมพักผ่อนตกปลา กางเต็นท์ก็จะมีจุดต่อปลั๊กพ่วงนะครับผมเป็นจุดๆไว้ให้ เยอะมากนะครับผม แล้วก็มีสำหรับมานั่งชิลๆกันทานข้าวหรือจะมานั่งชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม บรรยากาศดีครับที่นี่ เอาเงียบสงบนะครับผมเมื่อคืนผมก็นอนนอนหลับเลยครับผมบรรยากาศดีนะครับส่วนห้องน้ำก็มีให้สองจุดนะครับสำหรับที่นี่ มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับมีฝักบัวให้ครบนะครับผม ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้านะครับผมก็มาเปิด คลิป ช่วงท้ายคลิปเลยนะครับผมเมื่อคืนน้ำลงเยอะนะครับผมน้ำ น้ำลงเยอะมาก ลงทั้งคืนนะครับผมขึ้นมาขึ้นเมื่อช่วงเช้านี่นะครับผม ส่วนผลงานปลาก็อาจจะไม่ไม่เห็นช็อตวัดช็อตดึงอะไรนะครับเมื่อคืนก็แสงสว่างอาจจะน้อยหน่อยนะครับผม เมื่อคืนผมตกถึงประมาณ ห้าทุ่มครับผมแล้วเข้าไปนอน แล้วตื่นมาอีกทีช่วงตีสามนะครับผม ก็ลองมาลงใหม่ครับ ตีสามได้ตะโกกตะโกกใหญ่มานะครับช่วงตีสามประมาณตีสามครึ่งนะครับ แล้วเข้าไปนอนต่ออีกแล้วตื่นมาเมื่อเช้า อยากมาแนะนำนะครับผมหมายกางเต็นท์ตกปลานะครับผมราคาประหยัดนะครับผม สำหรับมาตกปลาอย่างเดียวนะครับผมคนละห้าสิบบาทเองนะครับสำหรับคนตกนะครับคนติดตามก็ไม่เสียนะครับผมลงกี่คันก็ได้นะครับ กางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รวมหมดเลยนะครับรวมตกปลาด้วยก็อยู่ในหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีไฟฟ้าให้ใช้ฟรีนะครับผม ห้องน้ำให้มีอาหารไว้บริการเครื่องดื่มครบนะครับวันนี้ก็มาสองคนเหมือนเดิมนะครับกับมือสวิงมือสวิงยังนอนไม่ตื่นเลยนะครับผม ยังนอนอยู่ในเต็นท์อยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเลยครับผมไปครับ ตะโกกใส่สวย สามแต้มครับวันนี้ กำมังหนึ่งแต้มตะโกกสองนะ ตะโกกไซส์โลเกือบเกือบโลครับ ไม่มีแปดเก้าขีดนะครับ ไซส์นี้นะครับ ไซส์สวยนะครับผม กินเงียบมากนะครับดี เปิดเบรกไว้อ่อนนะครับผมได้ยินเสียงลอกดังนะครับ แต่กระดิ่งไม่ดังเลยนะครับกินเงียบครับตัวใหญ่ ประมาณนี้ครับ ไซส์ดีครับผม เน้นมาพักผ่อนตกปลานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นอนเกือบทั้งคืนนะครับผมแต่ก็ยังพอมีผลงานยัง ยังถือว่าได้กับข้าวเลยครับผมสำหรับเช้านี้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผมผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝาก ติดตามรอรับชมกันด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม สายแว้นสายแว้นครับสายแว้น ผมต้องใส่นี่